สวัสดีค่ะ พบกับรายการไซไฟสารคดีวิทยาศาสตร์บ้าพลัง ดิฉันแป้งบอยจากแป้งบอย Channel มึงอะ
พูดแล้วเสียงไม่เข้า
เอามา สวัสดีค่ะ พบกับรายการไซไฟสารคดีวิทยาศาสตร์บ้าพลัง ดิฉันแป้งบอยจากแป้งบอย Channel 1 2 3สวัสดีค่ะ พบกับรายการไซไฟสารคดีวิทยาศาสตร์บ้าพลัง ดิฉันแป้งบอยจากแป้งบอย Channel
สวัสดีฉันหมิวจะช่วยชีวิตกีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำการทดลอง ถ้า Minecraft อยู่ใน border แค่2 คูณ 2จะเป็นยังไงไง ใช่จะเป็นยังไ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 งอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง
สอง
3,000 ไลค์ แล้วเราก็ไปดูกันเลย อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน วันนี้เรานะคะศาสตราจารย์กับนักวิจัยหมิวนะคะ ก็มาอยู่กันใน หลุมแห่งหนึ่งนะคะที่มีพื้นที่แค่2 คูณ 2เท่านั้นเอง
ถ้าทำอะไรได้เราไม่มีอะไรเลยนะเว้ยนอกจากกิน
คือ ว่ะ มาแล้วนะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แล้วเราก็มาเริ่มต่อกันเลย
เกลียดแล้วโอ้ยจะมืดแล้วไม่นะ
เร็วจังเลยเวลาผ่านไปเหมือนโกหก
ไม่นะ มึงคืออย่าลืมดิเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เจ๋ง ทำ achievement ไปเรื่อยๆ
ถ้าสำเร็จ achievement อะมันจะขยับไปเรื่อยๆ
อย่างนี้นี่เอง
ต่อไปเราทำ furnace ทำ furnace ก็ปลูกข้าว
furnace โอเคโอเคโอเคงั้น
แล้วก็เก็บถ่านแล้วก็เก็บอะไรวะ แล้วก็เก็บไอ้พวกหินบวก geosite อะไรเงี้ยแกรน
โอเค
ว่าง่ายเราเลยแบบนั่งเฉยๆก็มีคนทำอะไรให้
มึงมาช่วยที
สร้างอารยธรรม
อารยธรรม ของพวกเรา แล้วเราก็ทำอะไรต่อนะ ปลูกผักนะ
ผักปลูกผัก
แต่เราไม่มีนี่ไงเมล็ดพืชอะ เราต้องหาต้นหญ้าน่ะ เนี่ยหญ้าอยู่ตรงเนี้ยต้องทำ achievement เพิ่ม กูลืม อุ้ย
อุ้ย
help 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 เอาชีวิตรอด100วันใน Border ถ้าทุกคนอยากให้พวกเราเล่น
ใช่ยากง่าย
Minecraft เอาชีวิตรอด100วันใน Border กดไลค์ถึง 5,000 ไลค์อะเล่นเลย เล่นเลย
เออ
ถ้าถึงเดี๋ยวเล่นเลย
ถ้า 5,000คือจะเล่นกันเลยเล่นจริงๆอะเล่นแบบจริงๆ 100 วันเลยอะ
ใช่ แบบจริงๆ 100วันเลยนะทุกคน คือพวกเราเป็นคนที่แบบว่าเล่นได้ยากนะ100วันนะแบบขอเท่าไหร่ก็ไม่ได้หรอก
จริง ใช่รู้สึกโอ้
แต่ถ้าแบบ
ค่ะ
5,000 ไลค์อะได้จริงๆนะแป้งเล่นนะแป้งเล่นกับหมิวเลยนะ
โอ้แต่ถ้าถึงก็ดีนะเว้ยไม่แล้วต้นช่างมันเป็นยากๆเป็นไปไม่ได้5,000ไลค์แล้วก็150,000วิวไป
โอ้โห
200,000วิวเลยละกันค่ะ
โอ้มึงจะเกินไปแล้วไอ้เหี้ยวิวกูมัน เฮ้ย ได้ไข่ skeleton มา แล้วไปทำอะไรอะ
อะไรนะ ว้ายว้ายมึงจะสร้างมันไหม
ฝากด้วยนะ Minecraft แกล้งเพื่อน อุ้ย โอ้โห ได้เยอะเลย งั้น
เพื่อนรักเพื่อนรัก มึงกูตายว้าย เอ็นรอ
<laughs> ว้า
กูหาของกูอยู่ อ๋ออยู่ตรงนี้ ของรักของข้า
ผักแตก
お前はもう死んでいる。
มึงจะตีกูจำเจี้ยอะไรล่ะ ของกู เอางี้ใช่มึงเอางี้ใช่ไหมสัตว์มึงเอางี้ใช่ไหมมึงเอางี้ใช่ไหม
โอ๊ยปลอดภัยจังเลยข้างล่างสบายอบอุ่น
ไอ้เหี้ยไอ้เชี่ย ไอ้เพื่อนเชี่ย
ฉันเงยหน้าไปดู ไฟเยอะ ไฟเยอะเงยหน้าไปดูดีไหมอ่ะ ถ้าเสลอเหรอจะตายปะ โอ้เสียงแม่งบอยไปวางดินวะ
กูได้ของแล้วกูได้ของแล้ว
ของเตอหาย
กูได้ของแล้วกูไปแล้ว หุ้ยเจอถ้ำ อ้าว มึงนี่เอง อย่านะอย่านะ อย่านะ
โอ้ค่ะ
ไงไอ้หนูทดลองของข้า ฮ่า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  เฮ้ยมึงอย่าทุจริต กางเกงมึงน่ะเป็นของฉันแล้วยังไงล่ะ มึงพิมพ์คำสั่งอะไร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 มึงพิมพ์อะไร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 ของำงำ
ทำไมอ่ะกูผิดอะไรวะไม่มีกูไม่มีชื่ออะไรเลยนะ
หิวมึงก็ตายเหมือนกูกัน กูไม่ตายเว้ย มามึงมา
กูเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเหรอ
มันลงกันมาแล้วเห็นไหมที่ซ่อน ที่ปลอดภัยเอาไป อย่าดูถูกกูนะ กูเล่นเกมสไตล์นี้มาเยอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันหายมันหายเฮ้ยมันหาย เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี เฮ้ยมันตาย
โดนไปสีไอ้นี้
มึงมองกูอยู่สินะ
สรุปนี่คือไซไฟใช่ไหม
ใช่ นี่คือไซไฟสารคดีวิทยาศาสตร์บ้าพลัง ดิฉันแป้งบอยจาก PangBoyCH Channel
กูไม่ใช่หมิวนะ
<laughs> แล้วมึงใคร
เวลาเวลาคุยกันต้องอย่างนี้เดี๋ยวกูปิดไมค์ในดิสก่อน
อ่า <laughs>
ค่ะแกล้ง
ไงครับแกล้งเพื่อนของจริงไม่เตี้ยไอ้เหี้ยว่าไม่ต้องใส่ไฟแล้วกูว่าคลิปแกล้งเลยไอ้เหี้ยเอ้ย1 2 3จบไปแล้วนะคะสำหรับ Minecraft ไซไฟสารคดีวิทยาศาสตร์บ้าพลัง กับการพิสูจน์เอาชีวิตรอดในโลก border เป็นกันบ้างคะสนุกกันไหม ยังไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็